สวัสดีครับกลับมาพบกับผมครับ SC Service วันนี้ SC Service พาทัวร์ครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ผาสองฤดูดอยอินทนนท์ ผาสองฤดูอยู่บริเวณบ้านขุนวางนะครับ อยู่ใกล้ๆดอยอินทนนท์นะครับนี่เรามาปุ๊บเขาก็จะมี welcome drink ให้เป็นน้ำบ๊วยสดนะครับ น้ำบ๊วยนี่เขาทำเอง ผาสองฤดูก็จะอยู่ห่างจากจุดทางแยกที่จะขึ้นดอยอินทนนท์ตรงด่านประมาณ 11 กิโลนะครับ เข้ามาบรรยากาศที่นี่เงียบสงบมากนะครับ ที่พักก็จะเป็นลักษณะของเต็นท์โดมนะครับ มีหลายไซส์ด้วยกัน เดี๋ยวผมพาไปดูเต็นท์ที่ผมนอนคืนนี้นะครับ เป็นเต็นท์เบอร์ 4 นะครับ เตียงเดี่ยว เตียงที่นี่น่าสนใจมากนะครับ มี เป็นปลั๊กเสียบให้ความร้อนนะครับ นอนตอนกลางคืนร้อนเลยนะครับอุณหภูมิที่นี่ก็ประมาณ 17 องศานะครับ ยังไม่หนาวมากแต่หมอกเยอะมากนะครับ ก็ในห้องก็สะอาดครับ เรียบร้อยแล้วดูใหม่มากนะครับ มีพัดลมให้ด้วยแต่หนาวเหลือเกินไม่รู้จะใช้ตอนไหน นะครับนี่บรรยากาศโดยรวมครับด้านนอกมีที่นั่ง ตอนเย็นก็จะเสิร์ฟหมูกระทะนะครับ ส่วน กระโจมที่ผมนอนนะครับ ก็จะต้องใช้ห้องน้ำส่วนกลางตรงนี้นะครับ แต่ก็จะเป็นเบอร์ของห้องใครห้องมันนะครับ ไม่ได้ใช้รวมกันนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณทานอาหารตอนเช้านี่ครับ อาหารเช้าเสิร์ฟ นะครับ ก็มีขนมปังข้าวต้มครับ กาแฟ นะครับไข่ลวกไข่ต้มนะครับ ที่จอดรถก็สะดวกสบายครับ ฝากไว้ครับผาสองฤดูครับ แล้วเดี๋ยวทริปหน้าผมจะพาไปดูที่ไหนก็ติดตามกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย วันนี้ไปกันครับ ฝากไว้ครับ ผาสองฤดูดอยอินทนนท์ครับ